อืมอ้าวรู้ดิ ชื่อชื่อแชมป์โอเคครับขอถ่ายรูปเลยครับโอเคครับขอถ่ายรูปดูซัปโปโรทั้งนั้นเลยครับขอบคุณครับอ่ะขอบคุณครับพี่มือครับพี่มือครับขอบคุณครับ
นี่อันนี้ชุดใหญ่
ขอบคุณครับ
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
วิดีโอครับ อ๋อ
Take photo ใช่
ไม่ใช่มือบอกวิดีโอ พี่ตองครับพี่ตองของสวินขอบคุณครับ หมดแล้วแหละ ไปบ๊ายบาย หมดแล้วครับทีม.